นับเวลาถอยหลังอีก 2 สัปดาห์สำหรับการอัปเดต patch 1.1 ของทางตัวเกม Wuthering Waves ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า 1 วันเราต้องทำอะไรบ้างเมื่อเราถึงเลเวล 40 บวก ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมอยู่เลเวลประมาณ 44 ใกล้จะ 45 แล้วนะครับ ใกล้ที่เราจะได้เลือกอาวุธ 5 ดาวแล้วด้วย และจะมีอะไรที่เราต้องฟาร์ม loop จะต้องฟาร์มในรูปแบบไหน และของอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมพร้อมรอตัวใหม่ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Wuthering Waves กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมีทั้งหมด 8 หัวข้อที่จะมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับ 1 วันที่เราต้องทำเมื่อเราถึงเลเวล 40 เริ่มด้วยหัวข้อที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับหัวข้อแรกของเรานะครับนั่นคือในส่วนของการ loop ฟาร์มมอนในแต่ละวัน ต้องเข้าใจก่อนว่าในการ loop ฟาร์มนะครับปัจจุบันเราก็ยังคงฟาร์มมอนในแต่ละวันอยู่นะครับแต่เราจะไม่ได้แบบเคลียร์ทุกจุดภายใน map แล้วนะครับเพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ไปทำอย่างอื่นที่เราควรฟาร์มหรือว่าควรไต่นั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะครับมอนอาจจะทำการ reset เวลาตี 3ของทุกๆวัน loop การฟาร์มที่เราจะนิยมนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ loop แถวแผนที่ตรงกลางบนนะครับอันนี้เราจะต้องฟาร์มและที่สำคัญเราต้องตามเก็บตกต่างๆ ที่เราขาดหายนะครับอันนี้ก็ต้องฟาร์มไปแบบขวาบนที่ต้องฟาร์มเป็น loop ปกติใครไม่รู้ loop ยังไงก็ตัว i ทางด้านขวานะครับหรือว่าจะดูในส่วนของแผนที่ฟาร์ม loop ก็ได้มีคนทำแผนที่ไว้ให้เราฟาร์มอยู่เนาะเราจะฟาร์มอยู่ประมาณ 3-4 จุดหลักๆนะครับอันนี้คือการฟาร์มใน loop เพราะว่าในบริเวณนั้นน่ะจะมี monster ให้เราฟาร์มค่อนข้างง่าย แล้วก็อยู่ใกล้กันไม่ได้ไกลมากวิ่งฟาร์มค่อนข้างที่จะสามารถจบฟาร์มตรงนั้นได้ค่อนข้างไวนั่นเอง อันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องเริ่มทำในแต่ละวัน แล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปทำในส่วนของพวก quest รายวันของเรานั่นเอง เพื่อที่เราจะสามารถได้รับเพชรในแต่ละวันเนาะ เพราะว่าจะมี quest พวกนี้ให้เราทำได้รับเพชรแต่ละวันแล้วก็ได้ EXP ไปด้วยนะครับ เพราะว่าในสุดท้ายแล้วเราก็ยังคงต้องการ EXP อยู่นะครับผม 60 เพชรต่อวันถือว่าคุ้มนะ อย่างต่อมาครับผมที่เราจะต้องทำเป็นอย่างที่ 2 นั่นก็คือในส่วนของการจัดเซต Echo แต่ละทีมแต่ละตัวแล้วก็ฟาร์มรอนตัวใหม่ไปพร้อมๆกัน ซึ่งในปัจจุบันนะครับในช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะทำในส่วนของทีมตัวละครไว้แล้วนะครับจะมีทีม 1 ทีม 2 เป็นหลักๆ เพราะว่าเราจะต้องใช้แต่ละทีมเนี่ยในการไต่หอคอยนั่นเอง ซึ่งแต่ละทีมครับเพื่อนๆก็สามารถจัดเซตได้บางคนจัด 3 ทีมจัด 4 ทีม แล้วแต่ว่าจะจัดทีมยังไงเนาะแล้วก็เอา Echo ที่สอดคล้องแล้วก็มีค่า status แต่ละตัวเนี่ยใส่เข้าไป ซึ่งในช่วงแรกเราจะเลือกพัฒนาในส่วนของตัวละคร main หลักของเราก่อน sup DPS แล้วก็ sup heal นะครับ อันนี้คือสำหรับทีมที่1เนาะ หลังจากนั้นเมื่อเราใกล้ถึง 40 เนี่ย มันจะเป็นช่วง phase ของการฟาร์มเนาะ คุณก็ไปปั้นทีม 2 ทีม 3 รอได้ และที่สำคัญในข่าวที่จะมีการอัปเดตตัวละครใน patch 1.1 ในวันที่ 28 นี้นะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามา ถ้าเพื่อนๆต้องการน้อง เพื่อนๆก็สามารถฟาร์ม artifact ทุกอย่างรอ แล้วก็ทรัพยากรในการอัปเกรดน้องรอได้ แต่จะมีบางชิ้นนะครับที่จะต้องไปฟาร์มในแผนที่ใหม่เท่านั้น แต่ในส่วนของ Echo นะครับคุณจะฟาร์มเอา Echo เก่าไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดู Echo ใหม่ว่า มีค่า status ยังไง แล้วก็มีความสามารถแบบไหนเอามาสามารถใช้กับน้องได้หรือเปล่า ในช่วงนั้นเพื่อนๆก็สามารถไปฟาร์มเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องทำการดันในส่วนของ Data Bank ให้เราสูงๆด้วย ยิ่ง Data Bank ของเราสูงๆนะครับ มันก็จะเวลาเราฟาร์มเนี่ย โอกาสที่เราจะได้สีทองเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเนาะ อยู่ที่ประมาณ 80%นั่นเอง ก็ถือว่าแทบจะการันตีในส่วนของโคให้เราเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้อย่าลืมฟาร์มแล้วก็เก็บตกกันไว้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ถึงเลเวล 20 หรือว่าอะไรเนี่ยอย่าลืมฟาร์มกันไว้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับ ที่เหลือก็จะเป็นการจัดเซตตัวละครหลักให้เก่งขึ้นไว้ในการไต่หอคอยนั่นเอง อย่างต่อมาครับ อย่างที่ 3 นั่นคือในส่วนของการเก็บตกแผนที่ให้ครบ 100%สำหรับใครที่ยังเก็บตกแผนที่ยังไม่ครบ 100%นะครับ แนะนำว่าให้ทำการเก็บตกแผนที่ให้ครบ 100%เพราะว่าใน patch 1.1 เนี่ยจะมีการอัปเดตแผนที่ใหม่เข้ามา แล้วเราจะต้องใช้เวลาสัดส่วนใหญ่นะครับไปทำการถล่มในส่วนของแผนที่ใหม่เพื่อทำการฟาร์มและก็สำรวจเนาะ ต้องบอกก่อนว่า roll ที่จะมีการแจกในแผนที่ใหม่ที่เราประเมินกันไว้เนี่ยประมาณ 110 ลูกใช่ไหมครับ อันนี้คือเอามารวมกับเพชรแล้วนะ ก็คือเปลี่ยนเพชรเปลี่ยนอะไรไปแล้วก็คือประมาณ 110 นะครับสำหรับสายฟรี ซึ่งมันจะไม่ได้ถูกคิดกับแผนที่ patch 1นะครับนะฮะ ซึ่งมันแยกกัน ใครที่อยากได้เพชรเพิ่มเติมหรือว่าอยากสำรองเพชรไว้เผื่อว่าอาจจะหลุด rate อาจจะสุ่มไม่ออกอะไรเนี่ย คุณก็สามารถไปทำการฟาร์มในส่วนนั้นไว้ก่อนได้นะครับ เนี่ยแผนที่เนี่ยเก็บไว้ครบ 100%นะครับ เนี่ยเราก็เก็บครบไปแล้วเนี่ยแผนที่1นะกว่าจะครบ 100%ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าจะต้องเก็บยังไงขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ ก็สามารถใช้บริการร้านแป๊บครับได้นะครับ ร้านน้องชายผมเนาะก็มีการรับเก็บแผนที่ 100%นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ inbox แฟนเพจได้นะครับ ลิงก์แฟนเพจผมวางไว้ใต้คลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการรับจ้างเนาะ ก็สามารถจัดการได้นะครับ สนใจ map ไหนหรือว่าจะเหมาทั้ง map ก็ได้ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมน่าจะเหมาน้องทั้ง map เลย มันบางจุดที่ยังต้องเก็บตกอีกเยอะเลยนะครับผม อันนี้ก็น่าจะทำให้เรียบร้อยนะครับ ใครทำได้ก็ดีนะครับ คุณจะมีทรัพยากรและก็มีเพชรไว้ทำการสุ่มตู้ใหม่นะครับ อย่างน้อยก็ไม่เจ็บหนักในการเติมนั่นเอง อย่างต่อมาครับ อย่างที่4นะครับผมนั่นก็คือการฟาร์มพลังงานรอตัวต่อไปที่เราจะปั้น ซึ่งในการฟาร์มวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะต้องมีวัตถุดิบที่จะต้องใช้นะครับ อันนี้เรายกตัวอย่างของน้องเอ็งโกะหน่อยแล้วกันเนาะ คือการที่เราจะอัพตัวละครนะครับให้ขึ้นในสู่ของพวกเลเวล70 ครับ สิ่งที่ต้องใช้คือเนี่ย core หลักนะครับ เราต้องใช้นะครับ แต่ละตัวใช้ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตัวละครใหม่ที่จะมาก็จะใช้อีกแบบหนึ่ง เพื่อนๆสามารถไปฟาร์มรอได้เพราะว่าใช้ค่อนข้างเยอะ ส่วนดอกไม้จะต้องไปฟาร์มในแผนที่ใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะว่าในแผนที่ปัจจุบันยังไม่มีดอกไม้ชิ้นนี้ แล้วก็อันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นพลังงานตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปฟาร์มได้ อันเนี้ยฟาร์มรอนะครับ คำนวณดูว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ แล้วก็ไปฟาร์มรอ หลังจากนั้นครับ คุณก็ค่อยไปฟาร์มในส่วนของที่อัพ skill นั่นเอง เพราะว่ายังไงแล้วสุดท้ายเราจะต้องทำการปลด skill นะครับ บางอย่างมัน drop ยากนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสีทองเนี่ย drop ยากมาก แล้วก็นิยมฟาร์มในช่วงของเลเวล 40 เป็นหลักนะครับ เพราะว่าบางอันจะต้องใช้ในการพัฒนา อันเนี้ยถ้าไปฟาร์มไว้ก็ค่อนข้างดีมากๆครับ อันนี้ก็อัปเกรดได้เลยเนาะ เพราะว่าเวลาขึ้นเลเวล 40 อ่ะ มันจะสามารถอัปเกรดได้เยอะ ไปฟาร์มเตรียมรอไว้ เมื่อวันที่น้องปรากฏตัวเข้ามาครับ คุณสามารถอัพสุดไปได้เลย เพราะว่าต่อให้น้อง C0 น้องก็เก่งแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นในส่วนของ Main DPS นั่นเองนะครับ อันนี้คือเตรียมไว้ก่อนได้เปรียบ มากๆเลยนะครับในการฟาร์มแล้วก็การปั้นตัวละครส่วนการแบบปั้นดงปั้นดาวอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันว่าจะได้ในรูปแบบไหนแล้วก็อาวุธนะครับก็สามารถใช้สลับกันได้เนาะในกรณีที่ใครแบบว่าปั้นอาวุธไว้หลายชิ้นแล้วก็สำรองอาวุธเอาจริงอ่ะสามารถเอาอาวุธทีม1สลับกับทีม2ก็ได้ไว้ในการไต่หอหรือว่าเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆที่เราจะต้องทำการลงทีมอื่นๆหรือว่าท่าที่ชนะทางนั่นเองอย่างต่อมาครับผมอย่างที่5นั่นก็คือในส่วนการเคลียร์คอนเทนต์หอคอยแล้วก็ประตูนะครับต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์หลักๆที่ตัวเกมไม่เคลียร์นะครับถ้าเป็นคอนเทนต์ที่จะรีทุกสัปดาห์เนาะกับ1เดือนเนี่ยจะมีคอนเทนต์ในส่วนของประตูครับเราต้องทำการเก็บแต้มให้ได้ทั้งหมด 3,800 แต้มอันนี้คือสามารถแลกของในทางร้านค้าเลยนะเว้ยทุกคนอันเนี้ยแนะนำว่าให้ทำให้ครบแล้วก็ในส่วนของประตูนะครับแล้วก็หอคอยในการไต่เนาะมันก็เหลือเวลาอีกประมาณ10วันกับ15ชั่วโมงต้องเก็บให้ครบ30ดาวระดับความยากก็จะแตกต่างกันไปยิ่งระดับสูงพลังก็ต้องยิ่งเยอะอันนี้คือเราจะต้องทำการพัฒนาตัวละครไปด้วยนะไม่นั้นลงไม่ไหวแน่นอนเอาที่เราไหวนะก็สามารถเคลียร์ได้นะครับและหลังจากนั้นคุณก็ไปทำการเคลียร์อีเวนต์ต่างๆของตัวเกมนะครับซึ่งช่วงนี้ ทางทีมงานนะครับก็ได้อัปเดตอีเวนต์ให้เราทำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใครที่สามารถเคลียร์ได้ก็อย่าลืมทำในส่วนของอีเวนต์ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้รับในส่วนของพวกทั้งเพชรและก็ทรัพยากรในการพัฒนาตัวละครของเรานั่นเองคือมันมีเยอะมากๆในช่วงนี้เก็บตกเล็กเก็บตกน้อยแต่ละอีเวนต์ไปอ่ะดีมากๆครับมันเป็นผลดีสำหรับสายฟรีอย่างเราเนาะก็ได้แบบว่าประหยัดกาชาแล้วก็มีกาชาไว้สุ่มตัวละครกันด้วยนะครับผมอย่างต่อมาครับนั่นก็คือในส่วนของหัวข้อที่6ครับผมนั่นคือในส่วนการลงบอสจุดต่างๆเพราะอย่าลืมว่าเราเหลือเวลาประมาณ2สัปดาห์ใช่ไหมครับและเวลา2สัปดาห์ครับแต่ละสัปดาห์ Data Bank ตรงนี้จะทำการรีเซ็ตเป็น15ครั้งก็คือจะเป็นโอกาสที่คุณจะสามารถฟาร์มการันตีบอสแต่ละ map แต่ละ map ได้ก็สามารถไปฟาร์มได้เนาะต้องการออฟอะไรดีออฟแบบไหนอันนี้คือไปฟาร์มรอตัวละครใหม่ได้ถ้าตัวละครที่เรามีณปัจจุบันเนี่ยเพียงพอแล้วก็โอเคแล้วหรือว่าอยากจะดีกว่านั้นอยากได้ค่า crit rate crit dam ติดมาเยอะกว่านี้หน่อยก็สามารถไปฟาร์มเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจฟาร์มในรูปแบบไหนนั่นเองอันนี้ก็สามารถไปฟาร์มไว้ได้เนาะแล้วก็เก็บไว้นั่นเองนะครับและอย่างสุดท้ายครับอย่างที่7แล้วก็สำคัญมากๆเลยครับผมนั่นคือในส่วนของการเตรียมเพชรและกาชาไว้สำหรับสุ่มตัวละครที่เราต้องการนะครับคือต้องบอกกันก่อนว่าตัวละครต่างๆที่เราต้องการภายในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น patch ปัจจุบันแล้วก็ patch 1.1 เนาะในกรณีที่คุณต้องการตัวละครใน patch 1.1 เนี่ยคุณสามารถฟาร์มเพชรในปัจจุบันแล้วก็ดองไว้ได้เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงของการดองกาชาไม่จำเป็นที่จะต้องไปสุ่มตัวละครอื่นเพิ่มเติมนะครับก็คือดองเก็บไว้เลยแล้วก็เอาพลังงานอ่ะตัวเกมอ่ะทำการแจกพลังงานค่อนข้างเยอะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาพลังงานไปซื้อนะครับหรือว่าเอาเพชรไปซื้อพลังงานนั่นแหละไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องอะไรนะครับแล้วก็เก็บดองไว้ได้นะครับเพชรเอาจริงๆอ่ะคือถ้าเก็บจริงๆก็น่าจะได้ประมาณสัก 7-8 พันได้นะถ้าใครแบบว่า safe ๆหน่อยก็เกือบถึงหมื่นแล้วก็กาชาต่างๆที่ตัวเกมแจกอีเวนต์ต่างๆถ้าเก็บตกพวกนี้ไปยังไงก็เพียงพอต่อการสุ่มตัวละครแน่นอนที่เหลือก็ลุ้นอยู่ที่ว่าเราจะหลุด rate หรือว่าจะได้ตัวละครที่เราต้องการนั้นหรือไม่นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ1วันจะต้องทำอะไรบ้างเมื่อเราถึงเลเวล40ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่และก็ผู้เล่นปัจจุบันไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใน part นี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไปด้วยละกันเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ